สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านก็กลับมาอีกแล้วนะคะ มาเจอกันวันศุกร์เนาะ ก็เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์ อาจจะไม่ได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่ามี plan ที่จะไปต่างจังหวัด ก็เลยมาทำคลิปส่งท้าย ทักทายทุกท่านนะคะ ก็ วันนี้เดี๋ยวจะก่อนที่จะเล่าเรื่องอื่นเนาะก็ขอพูดเกริ่นๆเกี่ยวกับ ตอนที่เริ่มมาทำคลิปเนาะก็ไม่ได้คิดดิฉันไม่ได้คิดเลยว่าดิฉันจะมีผลต่อจิตใจของบางท่านในการดูคลิปมากเลย <laughs> ก็คือขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเพราะว่า บางท่านที่เข้ามาเขียนนะคะท่านก็จะบอกว่า คลิปดิฉันเนี่ยทำให้เขามีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็เหมือนดิฉันให้กำลังใจในเขาในการมองโลกในแง่ของความเป็นจริงเนาะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาหาเราเนี่ยเข้ามากระทบเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของโลกมนุษย์เรานะคะมีทุกข์มีสุขมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ตอนที่เข้ามาทำคลิปแค่คิดว่าจะเข้ามาแชร์ประสบการณ์จากการที่ตัวเองสวดแล้วเป็นยังไงบ้างเจอสิ่งไหนบ้างเพื่อให้กำลังใจของคนที่กำลังจะเริ่มสวดหรือว่าสวดอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ากลายเป็นว่าเราเป็นแรงใจในการให้บางท่านมองชีวิตในความเป็นจริงมากขึ้นก็ เหมือนให้เขาแบบมีกำลังใจในการเดินทางต่อในช่วงชีวิตนี้ของเราอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจมากเลยค่ะดีใจมากเลย ดิฉันก็เพิ่งรู้ว่าดิฉันมีผลต่อจิตใจของบางท่านขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีบางท่านหลังไมค์เนาะน้องบางคนหลังไมค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เหมือนเขาบอกว่า หลังจากที่เขาได้รู้จักเราเขารู้สึกอุ่นใจในการปฏิบัติในสิ่งที่เขาปฏิบัติอยู่หรือว่า ในการ ใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะดิฉันไม่แน่ใจหรอกค่ะว่าความรู้สึกนั้นมันเป็นยังไง <laughs> แต่ว่าเมื่อเขาเขียนมาบอกโอเคเนาะก็ ขอบคุณค่ะ บุญใดกุศลใดที่ดิฉันทำดิฉันก็ ส่งบุญนั้นกุศลนั้นให้ท่านทุกๆวันเนาะก็ ถ้าดิฉันเห็นว่าดิฉันคลิปดิฉันมีประโยชน์ก็ ปฏิบัติตามนะคะแต่ถ้าใครที่บางท่านที่ จะไม่คิดจะคิดว่าอาจจะไม่ใช่แนวทางของท่านก็ไม่เป็นไรเนาะแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลแล้วก็ เราปฏิบัติแบบไหนมาบ้างเนี้ยก็มันก็ พูดถึงว่า บังคับกันไม่ได้ใช่ค่ะบังคับกันไม่ได้ต้องใช้คำนี้เนาะก็ ปฏิบัติเองถึงรู้นะคะดิฉันก็ไม่สามารถบอกคำอื่นได้ก็คงต้องบอกว่า ไปลองปฏิบัตินะคะเพราะว่าตอนที่ดิฉันเริ่มปฏิบัติเนี่ยดิฉันก็ดูท่านนานนานมากแล้วก็ จิตนึงก็บอกว่าก็ลองปฏิบัติสิถึงจะรู้ถ้าเธอไม่ปฏิบัติเธอจะรู้ได้ไงเขาบอกมาอย่างนี้นะคะในจิตของตัวเองก็เลย ใช่สิก็ต้องปฏิบัติดูถึงจะรู้ว่า เป็นจริงหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เนี้ยค่ะมีคุณสมพรเนาะคุณสมพรขอเอ่ยชื่อนิดนึงคุณสมพรก็ เพิ่งเริ่มมาปฏิบัติแล้วคุณสมพรก็ เหมือนมี ปัญหาในชีวิตเนาะก็ เขามาดูแล้วเขาบอกว่าเขาได้กำลังใจในการ ใช้ชีวิตนะคะแล้วก็ในการปฏิบัติมากขึ้นอะไรเงี้ยคุณสมพรก็บอกว่าดีขึ้นดีขึ้นดีใจด้วยนะคะดีใจด้วยแล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรเนาะเรารู้สึกว่าถ้าเราเชื่อมั่น เราก็เชื่อมั่นศรัทธาเรารู้สึกอบอุ่นในจิตใจที่เราจะใช้ชีวิตในการ เดินทางต่อไปในช่วงชีวิตนี้ของเรานะคะดิฉันเชื่อแบบนั้นนะก็แล้วแต่ละบุคคลนะคะว่าเชื่อแบบไหนบ้างแล้วก็คุณละไมบอกว่าคลิปนี้ประโยชน์ต่อจิตใจ <laughs> ก็คือคลิปมีประโยชน์มากอะไรเงี้ยก็ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆแต่หลายๆท่าน ก็พูด ประมาณนั้นแต่ว่าไม่ต้องเยินยออะไรนะคะดิฉันก็เป็นมนุษย์ปกติธรรมดาเหมือนพวกท่านนี่แหละแค่อยากมาแชร์ในสิ่งที่ดิฉันปฏิบัติแล้วแต่เมื่อมี ผล กลับมาว่าเป็น ฟังแล้วเป็นแบบนี้แบบนี้ดิฉันก็รู้สึก ปลื้มใจค่ะปลื้มใจแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปดิฉันด้วยนะคะเพราะว่าดิฉันก็ อยากให้คลิปมันมีประโยชน์กับการใช้ชีวิตของทุกคนนะคะเพราะว่าดิฉันก็จะเน้นบอกว่า เป็นเหมือนชีวิตประจำวันของเรานี่แหละสวดมนต์ไปด้วยทำงาน ใช้ชีวิตปกติเหมือนมนุษย์ทั่วๆไปแต่ว่าแค่ให้เรามีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นแล้วก็ หันมาทางโลกทางทางธรรมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนา ถ้าใคร ทำได้ตลอดทุกจิตระลึกได้ดิฉัน คิดว่าจะดีมากเลยในการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันนะคะ แม้กระทั่งกับตัวดิฉันเองนะคะดิฉันก็ไม่ได้เก่งกาจสามารถอะไร มากมายเนาะก็แค่ มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ท่านใดมีประสบการณ์แบบไหนปฏิบัติสายนั่นสายนี้มาบ้างแล้วเป็นยังไงก็เขียนลงได้ค่ะดิฉันเป็นแค่แสงเทียนเล็กๆนะคะไม่ได้เก่งกาจสามารถอะไรแค่นิดๆหน่อยๆ ประมาณนั้นแต่ถามว่านิดๆหน่อยๆแล้วมาบอกคนอื่นทำไมก็สายที่ดิฉันปฏิบัติดิฉันเห็นเนาะแล้วก็ดิฉันก็ปฏิบัติทางอื่นมาด้วยก็ เห็นมาด้วยนิดๆหน่อยๆก็มาเล่าให้ท่านฟังเนาะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันในการใช้ชีวิตในการปฏิบัติมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ วันนี้จะเล่าเรื่อง อ๋อก่อนที่จะเล่าเรื่องเดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟัง เมื่อเช้าท่านบอกว่าท่านคงจะประมาณว่าต้องให้มันเห็นตอนเช้าๆมันถึงจะจำได้เพราะว่าช่วงนี้ ไม่ได้นอนสมาธิแบบ จริงจังนานแล้วเพราะว่า จะนอนสวดๆไปแล้วก็จะหลับแต่ถ้าเรา ช่วงไหนที่นอนสมาธิบ่อยๆแล้วก็ ทำให้จิตว่างๆบ่อยๆแล้วก็ปฏิบัติแบบเหมือนจริงจังนะคะจะจำภาพความฝันได้ชัดมาก ถ้าช่วงไหนไม่ค่อยแบบ จะนอนสมาธิแบบจริงจังความฝันหรือว่าสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราสัมผัสได้มันจะน้อยลงค่ะ ไม่มันอาจจะเป็นเพราะว่าทางโลกเข้ามาเยอะ แต่ว่าถามว่าสวดมนต์ทุกวันไหมสวดทุกขณะจิตที่ระลึกได้ งั้นจะเล่าให้ฟังเมื่อเช้าฝัน ประมาณสัก ฝันตอนประมาณสัก 7:30 7:30 ตื่นสายค่ะ ฝันเห็นพระอาจารย์ จะบอกว่าท่านไหนองค์ไหนรูปไหนก็ไม่แน่ใจอะค่ะท่านนั่งสมาธิอยู่บนอากาศแต่ว่า อยู่บนอากาศแต่ว่าแสงที่ส่องมาหาท่านนะคะเป็นเหมือนฟองอากาศเล็กๆแต่ว่าเป็นสีทองนะคะแล้วก็พุ่งมาอย่างเงี้ย พุ่งจากข้างหลังท่านมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตลอดเวลาเลยก็คือ ฟองอากาศมันเคลื่อนมาเคลื่อนมาประทับละ ข้างหลังจากข้างหลังท่านนะคะเคลื่อนมาแล้วก็ มันเหมือนแสงดาวแต่มันไม่ใช่แสงดาวนะคะมันเป็นแสงระยิบระยับแบบนั้นแหละแต่มันเป็นคล้ายๆฟองอากาศ เป็นคล้ายๆฟองอากาศวงกลมแบบนี้ค่ะก็จะไหลไหลมาปะทะร่างกายท่านแล้วก็ฟึบมาหาหน้าเราฟึบมาหาหน้าเราก็เลยแต่ว่าเห็นรูปร่างพระที่ท่านนั่งเนี่ยค่ะเป็นท่านนั่งสมาธินะ ท่านนั่งสมาธิแต่ว่าท่านไม่ได้ให้เห็นแบบมนุษย์เราแบบนี้หน้าตาแบบนี้ค่ะแต่เห็นรูปร่างเป็นโครงหน้าเป็นตัวเป็นอะไรอย่างเงี้ยนั่งสมาธิอยู่ในอากาศก็บอกว่า ก็ฝันดีแฮะ ตั้งแต่สวดมนต์ลึกเข้าลึกเข้าแล้วก็มาเล่าอะไรให้ท่านฟัง ดิฉันตั้งจิตบอกว่าถ้าลูกจะใช้กายสังขารนี้เป็นประโยชน์แก่ ตัวเองและก็ผู้อื่นขอให้จงบอกขอให้ท่านจงบอก ท่านหมายถึงว่าครูบาอาจารย์ของเราเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเราอดีตชาติเราปฏิบัติอะไรมาบ้าง เราลืมไปแล้วค่ะ ก็บอกว่าขอให้ครูบาอาจารย์ของลูกจงบอก จงให้จงส่งข้อความมาบอกลูกนะคะว่าลูกต้อง ไปบอกกล่าวท่านอื่นในแนวทาง แบบใดบ้างมีอะไรบ้างที่ลูกจะไปสื่อสารบอก ท่านที่ดูลูกอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ตั้งแต่ ดิฉันก็จะกล่าวทุกครั้งก่อนนอนนะคะ แล้วก็ฝันอะไรแปลกๆค่ะแบบเหมือนฝันเห็นพระฝันเห็นอะไรแบบเนี้ย วันก่อนฝันเห็นท่านมาบอกรายชื่ออะไรไม่รู้ก็จำไม่ได้เพราะว่า จิตถ้าดิฉันคิดว่าถ้าช่วงไหนที่ดิฉันจำไม่ได้ดิฉันแสดงว่าจิตดิฉันไม่นิ่งดิฉันคิดนะคะดิฉันก็เลย ว่าแสดงว่าเราจิตไม่นิ่งเราต้องนั่งสมาธิหรือนอนสมาธิให้มากขึ้นปฏิบัติ ให้ลึกขึ้นช่วงนั้นอะไรเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะก็เลยมาเล่าให้ท่านฟังเหมือนคุณหนุ่มอินดี้เนาะคุณหนุ่มอินดี้ก็มาเขียนคอมเมนต์เมื่อวานบอกว่าฝันเห็นพระแล้วก็เห็นแสงสว่างในห้องพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะเวลาเรา <laughs> สวดมนต์ไปเรื่อยๆ เราจะเห็นอะไรที่สวยงามอะค่ะที่สวยงามแปลกๆเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ ในตอนที่เรา หลับฝันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสิ่งที่ดีเป็น พลังงานบุญนะคะเข้ามาเนาะ โอเคเดี๋ยววันนี้ดิฉันจะเล่าเรื่องอันนั้นให้ท่านฟัง ที่หลวงตามาบอกว่าเวลาเราสวดไปนานๆเนี่ยเราจะสามารถ ส่งจิตเราเนี่ยไปดูที่บ้านเราหรือว่าไปเห็น สิ่งโน้นสิ่งนี้ที่บ้านเราเหมือนใครทำอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่ดิฉันไม่ได้เห็นแบบนั้นเนาะดิฉันจะเล่าให้ท่านฟังเรื่องนึง ปีก่อนโน้นปีก่อนใช่ค่ะปีก่อนโน้น แม่ดิฉันน่ะทำทองหายทองแกน่ะ2 บาททองแก2 บาทแกทำหายแล้วทีเนี้ยแกก็หาทุกที่หาทุกที่นะคะคนแก่ก็จะหาบ้านหลังเล็กแล้วก็บ้านหลังใหญ่มีบ้าน2หลัง หลังนึงหลังเล็กค่ะหลังนึงหลังเล็กแล้วก็เขาก็จะเอากระสอบข้าวข้าวสารไม่ใช่สิ ข้าวเปลือกนะคะไปเก็บไว้ข้างในแล้วทีนี้แกก็มีตู้เสื้อผ้าอะไรก็เหมือนบ้านปกติเรานี่แหละค่ะแต่ว่าเราไม่ค่อยได้อยู่หลังเล็ก ก็แกก็ไปหาหมดเลยแกก็บอกว่าตามตู้เสื้อผ้าแกค้นออกมาหมดเลยแกหายังไงแกก็หาไม่เจอแก ก็ไปหาตามกระสอบข้าวคิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันหลุดจากคอแต่ว่าแกจำได้ว่าแกน่ะถอดสร้อยออกจากคอแล้วแต่ว่าแกไม่รู้ว่าแกไปวางไว้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และตอนนั้นน้องสาวก็หาพ่อก็หาทุกคนในบ้านนะหามีน้องสาวมีแม่มีพ่อหาช่วยกันหมดเลย หายังไงก็ไม่เจอทีเนี้ยหมดหนทางแล้วดูดวง <laughs> ดูดวงก็เลยไปดูดวงกับพระอีกที่หมู่บ้านหนึ่งดิฉันก็ไม่รู้จักท่านละค่ะท่านก็บอกว่ามันไม่หายหรอกเนี่ยเอามาบริจาคซะอะไรอย่างเงี้ยท่านก็บอกอย่างนี้ว่าไม่หายหรอกถ้าหาเจอก็มาบริจาคนะแต่ท่านก็บอกไม่ได้ว่ามันอยู่แถวไหนท่านก็บอกว่าอยู่แถวบ้านนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ ดิฉันพูดผิดไป พระรูปนี้ท่านบอกว่ามันหายไปแล้ว มันหายไปแล้วแล้วก็เขาเอาไปขายในร้านทองแล้ว <laughs> พระท่านบอกว่าเขาไปขายในร้านทองแล้วเอาเงินไปใช้หมดแล้วป่านเนี้ยแค่ท่านบอกอย่างนี้นะแล้วพระอีกท่านนึงบอกว่ามันไม่หายหรอกอยู่ในบ้านนั่นแหละหาไปอะไรเงี้ย โอเค ก็ แม่ก็มาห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 า แล้วก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่ามีคนหาเจอแล้วเขาเอาไปขายจริงๆตามพระรูปแรกที่ท่านบอกแต่พระรูปที่สองท่านบอกว่าไม่ได้หายอยู่ในบ้านนั่นแหละ แล้วทีเนี้ย ก็เลยไปดูหมอดูคนแรกหมอดูคนแรกบอกว่าป้าน่ะเอาไปใส่ตะกร้าแล้วแขวน เล้าข้าวไว้เล้าข้าวไว้ แกก็บอกว่าเอ้าก็ที่บ้านไม่มีเล้าแล้วมันจะมีเล้า <laughs> แล้วจะไปแขวนในเอาตะกร้าเอาทองใส่ตะกร้าแล้วไปแขวนในเล้าทำไมในบ้านในเมื่อบ้านเราไม่มีเล้า เล้าข้าวใช่ไหมคะเรียกเล้าข้าวนะ แล้วทีเนี้ย แกก็บอกว่านี่เนี่ยไม่แม่นอย่างแรงเลย <laughs> อีกคนนึงบอกว่ายังไงเนาะ เขาบอกว่าอยู่แถวนั่นแหละแถวข้างๆบ้านนั่นแหละ แล้วก็แกก็ไปหาหมดทุกที่เลยนะคะแกก็เล่าแกก็หาด้วยมาโทรมาเล่าให้ลูกฟังดิฉันก็โทรจะถามแม่ว่าแม่เป็นยังไงบ้างอะไรแกก็บอกหาไม่เจอนี่ยังไงก็หาไม่เจอผ่านไปเป็นเดือน2 เดือน3 เดือน ตอนนั้นประมาณสิงหาค่ะสิงหากันยาตุลาจาธันวา ดิฉันจะกลับบ้านเดือนกุมภาของปีถัดมาเนาะแกหายเดือนสิงหา และทีเนี้ย ประมาณเดือนที่2ดิฉันน่ะก็สงสารแม่นะคนแก่นะคะเขาจะรักสิ่งของของเขามากนะคะก็คือเขาก็จะรู้สึกเศร้าค่ะแกก็จะรู้สึกเศร้าโทรไปหาแกทีไรแกก็จะรู้สึกเศร้าทุกครั้งเลยแกก็จะบอกว่าแม่หาหมดแล้วไม่มีที่จะหาและบ้านเราเนี่ย ไม่มีและสงสัยเขาได้กันไป <laughs> สงสัยมีคนเก็บได้แล้วเอาไปขายแล้วละเหมือนพระ รูปแรก ท่านทำนายมาแล้ว และวันหนึ่งดิฉันก็เลย ฝันว่าดิฉันน่ะไปนั่งอยู่ในบ้านแล้วก็เป็นนั่งในบ้านแล้วก็เป็นแคร่ เป็นที่นอนแบบที่เขาเอาหวายทำนะคะเป็นที่มันเป็นแบบนี้ค่ะเขาเรียกอะไรคะดิฉันก็คิดภาษาไทยไม่ค่อยออกเลยค่ะ เป็นแบบนี้เนาะที่เรานอนได้อะค่ะ แล้วก็ดิฉันไปนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็ดิฉันก็เปิดกระเป๋าแม่ออกมาแล้วเป็นกระเป๋าที่แกสะพายปกตินี่แหละค่ะมันจะเป็น ของคนแก่นะคะสะพายปกติไปนู่นนี่นั่นเวลาเอายัดเงินยัดอะไรใส่ก็ยัดตรงนี้แหละ และดิฉันก็เลยไป มันจะมี ซิปเล็กๆใช่ไหมคะข้างกระเป๋าข้างในอะค่ะข้างในนะ เป็นซอกเป็นซิปแล้วก็ ดิฉันก็เลยล้วงมือลงไปก็เลยเห็นทองแม่ ก็เลยบอกเห็นทองแม่ดิฉันก็เลยตอนเช้ามาดิฉันก็เลยโทรไปบอกแม่ว่าแม่เนี่ยกระเป๋าใบที่แม่สะพายบ่อยๆน่ะแม่ไปหาสิเพราะว่าเมื่อคืนหนูฝันแบบนี้ มันอยู่ในนั้นแหละเพราะว่าไอ้ ซอกตรงนั้นน่ะ ซิปตรงนั้นน่ะ ก้นมันขาดก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะคะที่เป็นที่เราใช้มีซิปรูดออกมาแล้วก็ข้างในเราเอาเงินไว้แต่ว่าก้นมันขาดค่ะ ก้นมันขาดแล้วมันก็เลยไหลลงไปข้างล่างไปอยู่ก้นของกระเป๋าข้างล่างแต่ว่าดีนะกระเป๋าข้างล่างมันไม่ขาดไม่อะไรค่ะ ตรงพื้นมันไม่ขาดไม่อะไรแต่ว่าซิปด้านในขาดเฉยๆมันทะลุไปอยู่ตรงนั้นไปกองอยู่ตรงนั้นดิฉันก็บอกแม่ว่าแม่ไปหาตรงนี้สิเนี่ยเมื่อคืนหนูฝันแบบนี้แบบนี้แกบอกว่าไม่หาแล้วอารมณ์เสียหายังไงก็ไม่เจอแม่ค้นหมดแล้วเนี่ยในกระเป๋าเนี่ยน้องสาวก็เลยโทรบอกน้องสาวอีกครั้งน้องสาวว่าหาแล้วพี่ไม่มีอ่ะมันไม่มีหรอกก็บอกว่าหาสิเราฝันจริงๆนะแบบนี้นะมันบอกว่าไม่มีไม่มีไม่มีหรอก ก็เลยเหตุการณ์นั้นก็เลยผ่านไปแกก็เศร้าเสียใจจนถึงมกรากุมภาดิฉันกลับไปเนาะจากสิงหาถึงกุมภาปีถัดมา แกดิฉันไปถึงบ้านดิฉันก็หาช่วยแกนะคะหาทุกที่ทุกที่ทุกที่เลยหาทั้งบ้านเล็กบ้านใหญ่หาตาม ตู้เสื้อผ้าค่ะตู้เสื้อผ้าหาตามเสื้อผ้าถามอะไรเงี้ยหาหมดเลยก็เลยว่าเอ๊ะมันอยู่ไหนว่าทำไมมันถึงไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย และทีนี้ มีคืนนึงดิฉันก็ไปนั่งอยู่ตรง <laughs> เก้าอี้หวายนั่นแหละค่ะแล้วก็เลยเห็นกระเป๋าแม่นะวางอยู่ตรงปลายเท้าก็เลยไม่เราก็รู้ว่ามันเป็นกระเป๋าเงินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ชอบวางไว้บนปลายเท้าเราก็เลยยกขึ้นมา แล้วทีนี้เราบอกว่าเอ๊ะทำไมกระเป๋าแม่หนักจังเลยแกบอกว่านั่นนะสิทำไมแม่ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมกระเป๋าแม่หนักจังเลยเงินก็ไม่มีอะไรเยอะเงินเหรียญก็นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย ก็เลยดิฉันก็เลยเปิดกระเป๋าแกดูแกว่าเปิดดูสิทำไมมันหนักจังเลยดูสิแล้วดิฉันก็เลยเปิดกระเป๋าดูก็เลยเอามือนะคะล้วงไปตรงกระเป๋าซอกเล็กๆนะคะ ตรงที่เป็นเปิดซิปออกแล้วก็เปิดซอกลวกลงไปดิฉันบอกว่าดิฉันอะยังไม่ได้เห็นทองเลยค่ะดิฉันจับบอกว่าแม่นี่ไงทองแม่ตอนนั้นแกนอนอยู่ บนที่นอนนะแกบอกว่าอย่ามาพูดเล่นนะแกบอกเงี้ยมันจะมีได้ไงแม่หาเป็นร้อยครั้งแล้วในกระเป๋าใบนี้หายังไงก็ไม่เจอดิฉันบอกนี่มาดูนี่นี่นี่หนูจะไม่ตอนนั้นยังไม่ออกมาให้แกดูอยากให้แกเซอร์ไพรส์นี่มาดูเนี่ยหนูจับหนูก็รู้เลยว่านี่ไงทองแม่นะแกบอกไหนมาดูซิเราก็เลยล้วงมาแกดูนี่ไงแม่ทองแม่อยู่ตรงนี้ไงแกบอกเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงแม่หาเป็นร้อยครั้งแล้วนะกระเป๋าใบนี้นะแม่หายังไงก็ไม่เจอมันเป็นไปได้ไงแล้วทีนี้ มันไม่ใช่แค่ทองสิคะอยู่แค่นั้นนะมันจะเป็นสร้อยพระ ทั้งสร้อยแบบสร้อยพระเงินนะคะแล้วก็สร้อยพระที่เขาร้อยลูกปัดนะคะแถวแถวต่างจังหวัดก็จะใส่แบบนั้นเนาะคนแก่บางทีเขาไม่อยากใส่ทองเขาจะเอาใส่ทองช่วงเฉพาะออกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะใส่สร้อยพระ ลูกปัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีพระ ห้อยอยู่อะไรเงี้ยค่ะ อยู่ในนั้นเต็มหมดเลยแกบอกว่าไม่น่าแม่ว่าอยู่ทำไมมันหนักจังเลยมันหนักจังเลยทำไมกระเป๋าแม่มันหนักจังเลยแกก็แบบดีใจมากเลยด้วยความที่แกเศร้าเสียใจมาตั้งแต่ทองแกหายค่ะ เราก็บอกว่าก็หนูบอกแม่แล้วไงว่าให้แม่น่ะมาหากระเป๋าใบที่แม่สะพายบ่อยๆแต่ว่าแกสะพายเฉพาะใบนี้ไงคะมันไม่มีใบอื่นที่เราจะคิดถึงได้เลยเพราะว่าแกสะพายใบนี้ตลอดเวลาแกไปในเมืองซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ และน้องสาวก็วิ่งมาดูบอกว่าเอ้าพี่เนี่ยใบนี้หนูหาแล้วนะก็บอกว่าจะหาได้ไงถ้าหามันก็ต้องเจอสิมันบอกหนูหาแล้วหนูหาตั้งหลายครั้งหายังไงก็หาไม่เจอกระเป๋ามันก็มีแค่นี้เปิดซิปมามันก็ มองเห็นแค่นี้แล้วบอกว่าซอกนี้ทำไมไม่หาล่ะหนูก็ว่าหนูหาแล้วนะทำไมหนูหาไม่เจออะไรเงี้ยบอกว่าโอ้ยอย่างนั้นแหละไม่มีสติในการใช้ชีวิต <laughs> ก็คือ บอกว่าบอกให้มาหาก็ไม่หากันคือมันเหมือนบางสิ่งบางอย่างปิดเขาไว้อะค่ะไม่ให้เขามาหาทั้งที่เขาก็รู้อยู่ว่ากระเป๋าใบเนี้ยเขาก็สะพายอยู่ทุกวันทุกวันหรือว่าสะพาย บ่อยมากที่ออกไปนู่นมานี่มานั่นอะไรเงี้ยค่ะแกก็จะสะพายใบนี้น้องสาวก็จะเห็นแม่สะพายใบนี้น้องก็รู้อยู่ว่าแม่ใช้ใบนี้ตลอดดิฉันก็บอกให้เขามาหาใบนี้แหละ ว่าใบที่แม่สะพายเพราะดิฉันก็รู้อยู่ว่าแกสะพายใบไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าน้องบอกว่ามันหาแล้วยังไงมันก็หาไม่เจอ หาหลายครั้งก็หาไม่เจอ ก็เลยบอกว่านี่แหละ แม่แกก็เลยแบบดีใจมากเลยแล้วแกก็บอกว่าเนี่ยแม่จะไปทำบุญให้ตาเพราะว่าแม่น่ะ ขอตาไว้ว่าถ้าลูกกลับมาน่ะให้ลูกถ้าลูกหาเจอน่ะแม่จะทำบุญเอาไปซื้อสังฆทานนะคะเป็นชุดขาวชุดอะไรเงี้ยไปให้ตาเพราะว่าแม่ขอตาไว้แบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยบอกว่างั้นก็อย่าลืมคำพูดนะไปทำซะนะอะไรอย่างเงี้ย แกก็เลย แม่ก็เลยเชื่อดิฉันว่าดิฉันน่ะ ตอนที่เงินเพิ่มนะคะเป็นเหตุการณ์หลังจากนั้นเนาะแม่ก็เลยคิดว่าดิฉันน่ะมีอะไรอยู่ด้วยเพราะว่าทำไมดิฉันถึงรู้ว่า แบบนี้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาดิฉันฝันอะไรแปลกๆดิฉันก็จะโทรไปบอกแม่ว่าแม่เป็นแบบนี้นะแม่ต้องระวังแบบนี้นะแล้วก็หรือว่าฝันอะไรที่มันเกี่ยวกับเครือญาติอะไรเงี้ยก็จะโทรไปบอกแกอะไรเงี้ย แกก็เลยคิดว่าดิฉันมีอะไรอยู่ด้วยจริงๆนะไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะเพราะว่า เราอาจจะมีเซนส์มาด้านนี้อยู่แล้วแต่ว่าเราปฏิบัติเพิ่มมากขึ้นด้วยเราก็เลยแบบนั่นค่ะเราก็เลยอาจจะรู้เห็นในบางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นเขาไม่รู้เนาะก็คงต้องบอกแบบนั้นและหลังจากนั้นมาแกแบบ <laughs> มีชีวิตชีวาขึ้นเลยค่ะคนแก่นะคะรักของตัวเองมากและเมื่อมันหายไปอะไรเงี้ยจนพ่อตอนที่แกยังหาไม่เจอตอนที่ดิฉันกลับไปวันแรกๆ2วันแรก <coughs> ยังหาไม่เจอน้องพ่อบอกว่าน้อยนี่ซื้อทองให้แม่ใหม่ดีไหมเพราะว่าแกนะเศร้ามากเลย <laughs> ดิฉันบอกว่าโอ้ย2 บาทเลยนะพ่อซื้อมันก็ซื้อได้แต่มันจะซื้อได้ครั้งเดียวไหมเนี่ยไม่มีเงินก้อนใหญ่อะไรเงี้ย แกก็บอกว่าไม่เป็นไรเอาของพ่อไปก็ได้ไปเปลี่ยนเป็นของแม่อะไรเงี้ยไปเปลี่ยนเป็นสร้อยให้แม่แต่ว่าด้วยความที่แกน่ะ ไม่ได้อยากได้แบบนั้นแกอยากได้ทองแกนะคะแกไม่อยากเอาตัวนู้นมาโปะตัวนี้อะไรเงี้ยคือแกรู้สึกว่าทองเนี้ยเป็นของแกทำไมมันหาไม่เจอทำไมมันหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นดิฉัน <laughs> หาเจอแกก็แบบดีใจแบบอะไรเงี้ยค่ะก็เลยนั่นแหละค่ะเป็นต้นเหตุที่แกเชื่อว่าดิฉัน มีอะไรแปลกๆอยู่ด้วยอะไรเงี้ย โอเคก็จะมาเล่าแค่นี้เนาะวันนี้ยาวแล้วค่ะเดี๋ยววันหลังน่าจะเป็นวันจันทร์ค่ะเดี๋ยวจะมาเล่าอะไรให้ฟังใหม่ๆเนาะเดี๋ยวหาเรื่องใหม่ๆมาเล่าให้ฟังค่ะเผื่อมีประโยชน์แก่ท่านอื่นๆด้วยนะคะ โอเคค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านช่วยกันสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาบุญนะคะแล้วก็ เป็นประโยชน์แก่ตนเองแล้วก็สิ่งรอบข้างเนาะเหมือนเดิมที่เราเคยคุยกันทุกๆครั้งทุกๆคลิปนะคะโอเคค่ะบุญใดกุศลใดที่ดิฉันทำมาขอให้บุญนั้นกุศลนั้นส่งถึงลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านให้ทุกท่านมีสติในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ